เออ วันอะไรมัน สวัสดีครับ วันนี้ จริงๆได้ของมาได้สัก 2-3 วันละวันนี้ได้มีโอกาสมาแกะ <laughs> นี่มีด เป็น ไมค์นะครับ FC บ่นว่าไมค์ไม่ค่อยชัด จัดซะหนึ่ง นี่ อันนี้มีใบรับประกันให้ด้วยนะ ต้องทำตามเขาด้วยว่ากรีดยังไงอะไรยังไง ใบรับประกัน โอ้โห ติดซะแน่นเลย อันนี้เป็น เขาบอกว่าให้เก็บบิลเพื่อ ใช้ในการรับประกัน ไมค์ตัวนี้บอกว่ารับประกันประมาณ 1 ปี โอ้ สุดยอดปะล่ะ เอามาใช้กับ iPhone โอ้โห นี่มีดเป็นไง ให้แกะทางนู้นแต่ว่า ทัน นี่เอ้ยเป็นไง โอ้มี ว่าใช้กับ iPhone ด้วยนะ ดีไม่ดีต้องไปลองนะครับ
ไม่
ไม่ใช่ไม่ลูก
ไม่
นี่ โอ้โห นี่
เบา
นี่
ไม่เป็นขน
ของโบย่านะครับ เราก็ดูจาก ยูทูบเบอร์หลายๆคนที่เขาแนะนำมา มี ใบรับประกัน ปกติ กล่องธรรมดา นี่ โอ้โห เป็นไง นี่ เราลองเสียบเลย นี่ กันชื้น นี่ MOYA นะครับได้มา นี่ครับผม3อย่างเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปทดลองใช้เลยนะฮะ ทำคลิป FC หลายๆคนบอกว่าไม่ค่อยได้ยินอะไรต่างๆนะครับนี่ เดี๋ยวไปทดลองกันใช้ก่อนใช้งี้ป่ะ นะน่าใช้อย่างเงี้ยนะเห็นไหมแล้วก็มี นี่ ไมค์เสียบ โอเค รีวิวง่ายๆ สไตล์อาแมนกินเที่ยว Channel นะฮะ เมื่อได้ของใหม่มาก็อยากให้
สลาม
ดูให้ลองใช้นะครับผม
สลามด้วย
โอเคครับผม ขอบคุณครับ จะไปลองใช้เสียงใสยังไงก็โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ